สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเมนูหมูผัดพริกนะคะ หรือจะเป็นเมนูกระแสในต๊อกๆเนาะ ซึ่งร้านเขาทำขายนะคะ จะมีชื่อว่าหมูโรกัน แต่ว่ามันคืออร่อยมากนะคะเพื่อนๆ สูตรเนี้ยก็แกะสูตรมาจากเพื่อนอีกหลายๆคนในช่องเนาะ เขาก็ทำกันนะคะ แล้วก็เออน่าจะประมาณนี้ แต่ว่าเราไม่เคยได้ซื้อของเขากินนะคะ เพื่อนๆก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติจริงๆของเขาอะคือเป็นยังไงเนาะ แต่วันนี้แม่ก้อยทำสูตรจะแตกต่างจากวันที่ทำตัวหมูสามชั้นนิดนึงนะคะ แต่ถามว่ารอบไหนอร่อยกว่ากัน ตอนทำรอบหมูสามชั้นอร่อยกว่า เพราะว่ารอบนั้นนะคะ จะผัดแค่พริก ผงชูรส เกลือ แล้วก็ผงปรุงรส น้ำตาลแค่นี้นะคะ ใส่รากผักชีสับละเอียดลงไปด้วยเนาะ แต่วันนี้แม่ก้อยไม่ได้ใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมไปคือน้ำมันหอย ก็เลยทำให้รสชาติแปลกไปนิดนึง แต่ถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยทั้งสองแบบนะคะเพื่อนๆ เมนูนี้จะออกเผ็ดออกร้อนเนาะ แล้วก็ตัวหมูนะคะ วันนี้ก็จะมีหมูเป็นหมูติดมันนิดนึงนะคะ ก็ยังไงก็จะมีมัน เมนูนี้ไม่น่าจะเหมาะกับคนที่แบบว่าไม่กินไขมันหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่เผ็ดร้อนนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่ากินกับผักสดนะคะ บอกเลยว่ามันอร่อยมากนะคะเพื่อนๆ นี่แหละก็จะปรุงไปนะคะ น้ำตาล พริก ผงปรุงรส ผงชูรสนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันหอยเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้ใส่รากผักชีนะคะ แล้วก็จะมีเกลือด้วยแบบนี้ บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูเบิ้ลข้าวเลยเนาะ ใครนะคะที่แบบว่าเบื่อๆอาหารไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะคะ แม่ก็อยากให้เพื่อนๆลองเมนูนี้ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆนะคะ ยิ่งเรากินกับผักสดนะคะ เข้ากันมากนะคะ แม่ก้อยกินไปกินมาก็นึกออกนะคะ ว่ามันจะเป็นคล้ายๆเมนูน้ำพริกหมูอะเพื่อนๆ ผัดน้ำพริกหมูแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปเนาะ แต่ตอนนั้นเราจะใช้เป็นหมูสับใช่ไหม แต่อันเนี้ยจะเป็นหมูชิ้นนะคะ ถ้าใครแบบว่ากินแบบชอบไขมันนะคะ ชอบมันแบบ ก็กินสามชั้น สามชั้นเนี่ยจะมีความนุ่มอร่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะเขาเป็นมันเนาะ แต่ถ้าเมนูเนี้ยก็จะเป็นเนื้อติดมันนิดนึงนะคะ ตบท้ายด้วยน้ำปลาหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ บอกเลยว่าเลิศมากๆนะคะ ให้เป็นเมนูที่หนึ่งเลยตอนนี้นะคะ เวลาแบบเบื่อๆ ไม่รู้จะกินข้าวกับอะไรนะคะ ราดลงไปบนข้าวสวยนะคะเพื่อนๆ มีไข่ต้มสักหนึ่งฟองเนาะ ทานคู่กับผักสดนะคะ เป็นถั่ว เป็นแตง เป็นมะเขือ โอ้โห บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ ใครที่แบบว่าไม่รู้จะกินเมนูไหนนะคะ ลองเมนูนี้เลย แม่ก้อยทำรอบนี้รอบที่สองนะคะ ถือว่าชอบมากๆเลยเนาะ เนี่ยทำเยอะนะคะ ก็คือใส่กล่องเก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ เวลาอยากจะกินอีกนะคะ ก็เอาออกมาอุ่น แล้วก็สามารถกินได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็คือใช้หมูไปประมาณกิโลกว่าๆเนาะ ก็ถือว่าได้แบบจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือตักใส่จานไม่หมดนะเพื่อนๆ แม่ก้อยก็ตักแบ่งใส่กล่องด้วยนะคะ กินกับถั่วกับแตงนะคะ แล้วก็มีมะเขือ บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ อันนี้ก็คือข้าวสวยนะคะ เพื่อนๆขา ราดลงไปแบบนี้เนาะ ตอนนี้น้ำก็จะเป็นแบบมันๆหน่อยนะคะ ใครไม่กินมันก็เลี่ยงเมนูนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็กินคู่กับผักนะคะ เข้ากันอร่อยค่ะ